ที่เขาทวีตเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องยารักษาโรคเนี่ยในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยราคาสูงกว่าประเทศอื่นๆอย่างมหาศาล บางครั้งเนี่ยสูงกว่าประมาณ 5-10 เท่า บริษัทเวชภัณฑ์ต่างๆเนี่ยอ้างมาโดยตลอดว่าการที่ราคายามันสูงเนี่ยมันเป็นเพราะว่าต้นทุนงานวิจัยแล้วก็พัฒนา R&D ที่มันสูง ทั้งหมดเนี่ยถูกผลักภาระให้กับชาวอเมริกันเพียงฝ่ายเดียวโดยที่ไม่มีเหตุผลที่สมควร การบริจาคเงินหาเสียงอาจจะทำให้หลายอย่างเป็นจริงได้ แต่ไม่ใช่กับเขานะครับ แล้วก็ไม่ใช่กับพรรคริพับลิกันด้วย เขากำลังสื่อว่าพวกพรรคเดโมแครตเขารับเงินจาก พวกบริษัทยาด้วยนะ เวลาหาเสียงนะครับ แล้วเขาก็พร้อมประกาศว่าเขากำลังจะทำในสิ่งที่ถูกต้องเนาะเขาก็จะลงนามนะครับคำสั่งฝ่ายบริหารที่สำคัญที่สุดฉบับหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา เพื่อปรับลดราคายาในประเทศนะครับลง 30-80%
ซื้อเก่ง ซื้อเก่งใช้คำนี้แล้วกัน